การพลิกตัวแบบท่อนซุง หรือ Log Roll เพื่อขึ้นแผ่นกระดานรองหลัง อาศัยหลักการที่ศีรษะ กระดูกสันหลังส่วนคอ อก และเอว หมุนไปพร้อมๆกัน เป็นท่อนเดียว คล้ายการกลิ้งท่อนซุง เพื่อป้องกันไม่ให้กระดูกสันหลังขยับ การพลิกตัวผู้บาดเจ็บควรจะมีสมาชิกอย่างน้อย สาม คน คนแรกทำการประคองศีรษะและคอตามหลัก Manual Inline อีกสองคนมีหน้าที่ช่วยพลิก การพลิกจะต้องพลิกเอาด้านที่มีการบาดเจ็บขึ้นเสมอ หากมีการบาดเจ็บทั้งสองด้าน ขอให้พลิกเอาด้านที่มีการบาดเจ็บมากกว่าขึ้น ก่อนที่จะเริ่มทำการพลิกไปด้านขวา ผู้ประคองศีรษะและคอจะเลื่อนมือขวาที่ประกบข้างศีรษะมาจับบนไหล่ขวา ให้ท่อนแขนมาประคองข้างศีรษะ ระหว่างเลื่อนท่อนแขน ศีรษะผู้บาดเจ็บจะขาดการประคอง สมาชิกอีกคนจะต้องเข้ามาช่วยประคองคอด้วยวิธี Head Grip Change ให้กางมือออก ยึดที่หน้าผากและคางให้มั่นคง ศอกวางกลางอก ผู้ประคองศีรษะและคอจึงจะเลื่อนมือได้ เมื่อเลื่อนมือแล้ว ผู้ที่ประคองหน้าผากและคางจึงเอามือออกไป สมาชิกอีกสองคนนั่งคุกเข่า ด้านเดียวกับที่จะพลิกตัวผู้บาดเจ็บ คนแรกจะเป็นผู้ที่รับน้ำหนักมากกว่า ให้จับที่ไหล่และก้น gluteal fold คนที่สองจับที่ขอบกระดูกเชิงกรานด้านบน เอ เอส ไอ เอส และข้อพับหลังเข่า แขนของสมาชิกจะไขว้กันเพื่อเป็นการกำหนดจังหวะการพลิก ผู้ประคองศีรษะและคอจะเป็นผู้ให้สัญญาณในการพลิก ด้วยคำบอกคำสั่งว่า พลิกไปด้านขวา นับให้สัญญาณ หนึ่ง สอง สาม พลิก สมาชิกเป็นผู้พลิกให้ใช้แรงจากกล้ามเนื้อต้นแขน ดึงตัวผู้บาดเจ็บเข้าหาตัว เข่าของผู้พลิกยันไม่ให้ลำตัวผู้บาดเจ็บเลื่อนมาทางตน ต้องประคองศีรษะและกระดูกสันหลังอยู่ในแนวเดียวกัน